สวัสดีครับ DashcamThailand นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Avanza นะครับ รถ ครอบครัวนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้ามาเปลี่ยนจอ Android นะครับ แทนของเดิม นะครับผม ตัวนี้ก็กรอบนะครับ ลงตัวนะครับ ก็จะเปลี่ยนทั้งชุดตรงนี้นะฮะ ลงตัวเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้เนี่ยในการใช้งานอื่นๆนะครับ ลูกค้าใช้ตัวจอรุ่น Performance นะครับ ก็เป็น CPU 8 Core นะครับค่อนข้างจะเร็วนะการใช้งานนี้ก็จะมีลง Netflix ไว้ให้นะครับ ก็สำหรับใครที่มี Account Netflix นะฮะก็สามารถเลือกดูได้ ครับ แล้วก็จะมี Google Map นะครับทำงานเร็วมากนะครับ แป๊บเดียวนะครับ เริ่มทำงานแล้วนะครับ Zoom in Zoom out รวดเร็วนะครับ กดเลือกนำทางนะครับ YouTube นะครับ เปิดแอปได้รวดเร็วเหมือนกันนะครับ เลือกได้ อันนี้ก็ปรับความละเอียดได้สูงด้วยนะครับ ปรับความละเอียดสูงเนี่ยจอก็จะชัดขึ้น นะครับ อันนี้เป็นจอ QLED นะครับ ความละเอียด 720p นะฮะตัวนี้ 1280 x 720 นะครับ ลองเล่นดูนะครับ มันก็จะปรับความละเอียดให้ค่อนข้างจะชัดเลยทีเดียวนะครับ คมกริบนะครับตัวนี้ หน้าจอนะครับ ดูทีวีออนไลน์นะครับ ก็เลือกดูได้ผ่านแอปต่างๆนะครับ อันนี้ก็ดาวน์โหลดได้เอง ใครชอบแอปตัวไหนนะครับ ก็ดาวน์โหลดเอา แบบนี้นะครับ อยากดูอะไรก็ดูนะครับ มีช่องต่างๆให้เลือกใช้นะครับ หรือใครใช้ AIS นะครับ ก็ลงแอป AIS Play ก็ได้นะครับอื่นๆก็ Facebook ได้นะครับ มี App Store นะฮะ แอปต่างๆนะครับ สามารถที่จะลงได้นะฮะตัวนี้ โอเค อันนี้ก็ลูกค้าใช้กล้องถอยเดิมของรถนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้กล้องถอยเดิมมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า เดี๋ยวค่อยว่ากันรอบหน้านะเปิดลูกค้ายังไม่เปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้นะฮะการใช้งานแล้วก็ตัวหน้ากากกับ Toyota Avanza นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ